Hollywood Game Night Thailand All Star
เรากลับมาปาร์ตี้กันต่อ Hollywood Game Night Thailand All Star นะครับ บอกเลยว่าแข่งขันกันเพื่อจะได้เข้าไปชิงเงินรางวัล หนึ่งแสนบาท เอาไปบริจาคกันวันนี้ แต่ก่อนเนี่ยแข่งขันเกมเกมนี้ เราต้องถามคุณฟางสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ต
อุ้ย
เตรียมตัวหนักหรือไม่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็ตอนนี้มีสองคอนเสิร์ตค่ะ เป็นคอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส
อ่ะ
หนึ่งคอนเสิร์ต แล้วก็อีกคอนเสิร์ตหนึ่งเป็น Kamikaze Reunion ค่ะใช่
โอ้ นั่นหมายความว่าจ่ริง
ใช
ๆ แล้วก็ต้องซ้อมค่อนข้างจะจะเหนื่อย
จะเหนื่อย
เหนื่อยกาย เหนื่อยใจไหมฮะ
ไม่ค่ะ <laughs>
ไม่
พี่ว่านทำทำไมเขาดูคิดล่ะ
เพราะก็
เออเรื่องของเขา
พี่พี่อ๋อ
ถามอะไรมาเนี่ยโว้ยแกง
ไม่พี่เขาเขาเหนื่อยใจหรือเปล่าไง
ไม่ละไม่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 
อ๋อไม่ใช่ไหมอ๋อ
พี่ดาวสบายดีนะคะ
สบายดีมากครับน่ารักทุกวันครับ
<laughs>
มันเหมือนรู้ไส้รู้พุงกันหมดทุกอย่าง
ไม่เราอย่ามาพูดสิเราไม่ต้องพูดอย่าขยี้เยอะ
ฮะ อยากขยี้ใช่ไหมมันเหมือนเข้าทางเลยมีคนดูแลใกล้ชิดเสิร์ฟน้ำเวลาเราซ้อมคอนเสิร์ตไหมครับ
อย่าขยี้เยอะ ใช่
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ทีมสวัสด์ทีมนี้เก่งมากทีมสวัสด์ทีมนี้เก่งมากจ้างไป น่ารักมากทีมนี้น่ารักมาก
ไปทางนั้นเลยไปทางนั้นเลย
โอ้สุดยอด
การแข่งขันของเราตอนนี้สามต่อสามแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มจริงจังมากขึ้นเกมต่อไปของพวกคุณ
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าคนแต่ละคนเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกันเกือบหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้จะพิสูจน์เรื่องนั้นนี่คือต่อตาตั้ง ทีมนี้ได้เล่นก่อนนะครับอ่าสไปซี่ดิสเล่นก่อนเลยนะครับ
ครับ
เรามาดูกันครับว่าภาพที่มีอยู่ตรงนี้ คนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร พร้อมแล้วเปิดมัน
ไม่ได้ยินเสียงวันนี้เลย
นึกว่าเป่าวุ้นจิ้น
หัวนี่
นี่มีใครบ้างคุณนนท์นะวุ้นเส้นนะไอซ์นะครับ
นนท์ครับ
น้ำตาลก็มีพีคก็อยู่ คุณแน็กชาลี
แน็ก
โบกี้อ่ะอเล็ก
อ่า
เจเจ
ครับ
แล้วคุณโดมปกรณ์ลำ
อ่า
เขามีความเชื่อมโยงยังไง เล่นเป็นทีมครับ เล่นเป็นทีมเลยนะครับ คุณเล่นก่อน วิธีการคือผมจะอ่านคำใบ้มา คุณเลือกมาหนึ่งคนมาตั้ง
ครับ
คนที่สองเลือกมาอีกหนึ่งคนสามสี่ไปปุ๊บ คนไหนเลือกคนผิดมาตั้งปุ๊บกล่องนี้ดีด
ครับ
กล่องนี้ดีดล้มลงทุกอย่าง คนที่วางผิดตั้งคนเดียว ห้ามช่วย
อ๋อห้ามช่วยนะ
มันจะเสียเวลามาก
ต้องจำต้องจำเลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียงได้ทั้งหมด แปด กล่องได้โบนัสอีก ห้า คะแนน
โอ้โห
มาดู ทีม Spicy Dish เขาเล่นกัน
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ คุณว่านคนแรกนะครับ
ได้ครับ
คนคนนี้เป็นแชมป์ The Voice Thailand ครับ
โอ้ต้องนนท์หรือเปล่า
นนท์นะนนท์นะนนท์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 
นนท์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 
ไปอ่ะไปต่อครับ ถูกต้อง เพลงโต๊ะริมของนนท์ได้คนคนนี้มาช่วยแต่งเพลง
เอ้ย เอ้ย
อ๋อโบกี้เหรอโบกี้ เฮ้ย
โบกี้เคยมีชื่อเล่นเหมือนกับคนคนนี้ ก่อนหน้านี้โบกี้ชื่ออะไรครับ
แน็กชาลีแน่นอนชื่อแน็ก
คุณเป้
อะไรวะ
โบกี้ชื่อแน็ก
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแน็ก
โบกี้ โดมแน่นอนตรงเนี้ย
เบิร์ก
พี่โดม
น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลเหรอ
ลองน้ำตาลไปก่อนลองน้ำตาลไปก่อนนะลอง
น้ำตาล
น้ำตาลเหรอใช่เห
น้ำตาลไปก่อน
น้ำตาล
รอ
น้ำตาลเหรอ
ใช่เปล่า
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
้ ไม่ใช่เรียงครับเรียงกลับไปเหมือนเดิมครับ
ใช่วะ ชื่ออะไรอะ
บอกแล้วว่าชื่อแน็กชาลี
อเล็กไม่น่าใช่อเล็กนะโบกี้
เออ
อ๋อเหรอ
โบกี้เคยชื่ออะไรมาก่อน
วุ้นเส้นวุ้นเส้นหรือเปล่าวุ้นเส้น
ไอซ์
ลองลองไอซ์ก่อนลองไอซ์ก่อน
ลองไอซ์ก่อนครับ โอเค
วุ้นเส้นแล้วกัน
แม่ถ้าออกมาเป็นแน็กชาลีนี่ฮามาก
พี่เป้เชื่อผมฉีกไปอเล็กเลยจริงๆ
อเล็กเลยฮะ
วุ้นเส้นไลออนเหรอ
ชื่ออะไรนะ
วุ้นเส้นไลออน
วุ้นเส้นไลออนเหรอลองดู
วุ้นเส้นไลออน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
วุ้นเส้นเคยเป็น วี เจ Channel V Thailand เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครอีกคนครับเป็น วี เจ Channel V Thailand ใคร
เจเจไงเจเจพี่
ชัวร์
เจเจจริง
เจเจ
ไม่ไม่ไม่
เจเจ
เจเจพี่
ๆพี่พี่
ไม่ทัน
ไอ
บอย
สมอพี่สมอบกเชื่อผม
เจพี่โดม
พี่บอย
พี่โดมเหรอ
เจเจ
เจเจ
ลองพี่โดมลองพี่โดม
ไม่พี่โดมไม่พี่โดม
เจเจเลย
พี่โดมแล้วกัน
พี่โดมแล้วกัน
เจเจเลยเกิด
ไม่ใช่ว่ะ
หรือไอไอ
ทันป่ะยังไม่รู้เลย
ไอ้ป่ะไอ้ป่ะลองไอ้ดู
เอาลองดูลองดูลองดู
ฉันต้องมี
ลองไอ้ดูไม่ไอ้
หรือพี่พีคพี่พีค
พี่พีคไม่
น่าจะ
ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่
น่าทันเปล่าวะ
หรอพี่พีค
เจเจนะพี่ว่า
Channel V นะ
เอาเลยไม่รู้
พี่พีค
พี่ไอ้หรือเปล่าครับเจเจ
อ่ะลองลองลองพี่ไอ้ก่อนลองพี่ไอ้ลองพี่ไอ้
เอาพี่
พี่ไอ้แล้วกัน
พี่ไอ
เอาไอ้นะ
จำไม่ได้
พี่ไอจำไม่ได้
ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ไอ้เก็บคนเดียวเลยพี่บอย
เอานนท์ก่อนนนท์นนท์นนท์
เอาเอาใครใครใครคนแรก
นนท์ก่อนพี่นนท์ก่อนนนท์ก่อน
นนท์แล้วก็โบกี้
ครับโบกี้ก่อน
นี่เสร็จแล้วไปพี่วุ้นเส้นวุ้นเส้น
แล้วก็ พี่วุ้นเส้น โบกี้ก่อน
วุ้นเส้น
โบกี้ก่อนพี่
โบกี้ก่อน
โบกี้
ถูกแล้วมั้ง
โบกี้ก่อน
ครับ
เขาชื่อเหมือนกันไง
โบกี้ วุ้นเส้นเร็วครับเร็วเดี๋ยวหมดเวลาใคร
เดี๋ยวหมดเวลา
น้ำตาลหรือเปล่าถ้างั้นน่ะ
ต่อ
ไม่ใช่พี่น้ำตาลไม่ทันหรอก
เหรอ
เอาเอาพี่โดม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 พี่
พี่โดม
พี่โดมแล้วกัน
โดมพี่โดมพี่โดมพี่โดม
ใช่เฉยมาพัก เอ้ย
พี่พีคพี่
ต่อพี่ต่อ
เจเจ
พีค
ต่อต่อพี่ต่อ
พี่บอยพี่บอยต้องเร็วกระฉับกระเฉงเร็ว
เฮ้ย
โบกี้ก่อนพี่
พี่พี่บอยต้องเร็วกระฉับกระเฉง
พี่บอยพี่บอยเร็ว
คุณไปส่ง
พี่บอยสู้เขา
ไปส่งแม่ซะแล้วอ่ะ
หมดเวลา เป็น Channel V คุณว่าใคร
ผมว่าเอ่อ
คำถามคืออะไรนะครับ
น้ำตาล
วุ้นเส้นเคยเป็น วี เจ Channel V Thailand เช่นเดียวคนคนนี้
พี่พีค
ใคร
พี่พีค พี่พีค
พี่พีกเหรอ
ฮะ
พี่พีก
แน็กชาลี
ฮะ
เอ
โหแน็กชาลีเหรอ
อ แน็กชาลีครับ
อุ้ย
นะครับเอาละเรียบร้อยฝั่งของคุณเนี่ยนะครับได้ไปแค่อีกสามคะแนนเพราะฉะนั้นตอนนี้นำอยู่หกคะแนนเท่านั้น
ยากนะเนี่ย ครับ
เออ
เขาแกล้งคุณคุณทำคืนได้เลยเพราะถึงเวลาของเขาบ้างแล้วนะพวกคุณคอยดูของพวกเขาบ้างนะครับต่อตาตั้งของพวกคุณคือใครบ้างเปิดม่าน
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
คือพูดใหญ่เหมือนมันเป็นมีไฮดรอลิกอะไรอะ
ใช่ใช่พี่โยนทุกอันเลยมี
คือส่งคนมาเดินอีกแล้วว่า
มีคนมาเดินเปิดอยู่ตลอดเวลา
อุ้ยแกงส้มด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีแกงส้มด้วย
นิชคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาริย
สบาย
มีว่านธนกิจด้วยอ่ะ
าต่อมีใหม่มีแกงส้มด้วยอ่ะเอา
ถ้าเป็นคำถามที่เขาถามตัวเองตอบไม่ได้นะ <laughs> คือแบบ
ข้างล่างมีคุณก้าวคุณตั๊ก
เนี่ยคุณไปชี้ทางให้ผมดูโง่ซะละ
ประเทศ ปั้นจันแล้วก็มีคุณว่านด้วยครับ
อ๋อครับครับครับนั่นเอง
เอ อเตรียมตัว แกงส้มคนแรกครับ
ครับ
คนคนนี้คือเจ้าพ่อบิ๊กเมาเทน
ตักบริบูรณ์ตักบริบูรณ์
บอลธนกิจเลย ปั้นจันอยู่แล้วไม่ใช่
โทษโทษโทษ
นี่ครับผม มันก็ต้องคนนี้
ถูกต้องปาเต้เคยแสดงภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนร่วมกับคนคนนี้ใครครับ
ใช่ปะ
ต่อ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 
เอออันนี้แหละ สบายสบาย
ถูกต้องนิชคุณเคยเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกับคนคนนี้
เฮ้ยเห็นไหม ไป
ตักบริบูรณ์ไป
ไม่ใช่ แน่นอนไม่ใช่ ไปแม่เบี้ย
ต่อต่อปะ ต้องต่อปะ
ใช่ไหมพี่
เออนะ
เออเหรอ
ไม่ต่อก็ใหม่
มันเราคิดว่ามาริยา
หรือมาริยา
โอ้
มาริยามาริยามาริยา
ยังไม่ใช่ครับซีดีครับ
ไม่เพราะพี่ว่านเขาบอกพี่ว่านบอกว่าเป็นมาริยา
เดาเดาเดา
ใช่อันนี้ตามพี่ว่านถ้าผิดก็โทษพี่ว่านมาริยา
อ้าวมาริยา
เชื่อพี่ว่านแล้วครับ
เอา เร็วเรียงเร็ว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 จะได้เรียงให้ครบทุกคนเร็วเร็วเฮ้ย
เร็ว ไม่ไม่
ไม่ใช่เรียกบนกล่องนี่
เรียงเร็วเร็วเฮ้ย โอ้ โอ้โหนี่ตลกปะเนี่ย
โอ้อันนี้ขี้โกงอ่ะ
ดีแล้ว
เร็วเร็วซีดี
อันนี้แอบขี้โกงด้วยอ่ะซีดี
เร็วซีดีใครใคร
ใคร
ไม่ดาวิกาไม่
ใครไม่
ลอง
ดาวิกา
เดวิกาไม่เดวิกาเร็ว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 
ไม่ดาวิกา
อ่ะใช่ใช่ใช่
ตักบริบูรณ์ก่อนสิ
ตักบริบูรณ์ปะวะ
ตัก
ถูก
ใช่
บริบูรณ์
ต้องใหม่ดาวิกาออกซิงเกิลเพลงชอบปะเนี่ยและมีคนคนนี้แสดงมิวสิกวิดีโอใครครับ
เร็ว ใครวะ เออใช่ใช่ใช่ป่ะใช่ เออสบาย
อ่าเก้าสุภัสราเป็นลูกคนเดียวเหมือนกับคนคนนี้ใครเป็นลูกคนเดียวอีกคนครับ
ปู่ลูกลูกคนเดียว
ตักบริบูรณ์
พี่ว่าลูกคนเดียวเปล่า
มาริยา
ลูกหลายคน ไม่ใช่ลูกคนเดียว
ตั๊กบริบูรณ์
ใครอะใช่เหรอ
พี่ว่านมีพี่น้องไหมพี่
มาริยาไหมมาริยาไหม
มีลูกลูกไข่ลูกไข่ด้วย
ไม่เป็นไรเอานี่ไปก่อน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 
ลูกคนเดียวเปล่าไม่ใช่ครับแกงส้มครับ
เร็วเร็วพี่ แกงใครก็ได้เอามาใส่ก่อน
ต่อวะต่อวะ
ตักบริบูรณ์ไปก่อนตักบริบูรณ์
ต่อปะ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ไปก่อน
พี่ว่าน
พี่ลูกคนเดียวพี่ลูกคนเดียว พี่พี่ลูกคนเดียว
พี่ว่านสิ
แกพี่ลูกคนเดียว พี่ลูกคนเดียวจริงๆเชื่อพี่เหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แกงเชื่อพี่เหอะพี่ขอร้อง
ปั้นจันปั้นจันปั้นจัน
แกง
ไม่ได้ตอบแล้ว
แกงพี่ลูกคนเดียวเชื่อพี่เหอะ
ปั้นจันเปล่า
มันจัดเปล่า
จริงๆเชื่อพี่เหอะ เชื่อพี่เหอะ
โอ้ย
แกง
นิชคุณก่อนนิชคุณหมดเวลา
แก
เฮ้ย พี่ลูกคนเดียวจริงเปล่า
พี่ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
พี่ก็บอกอยู่เนี่ย
เนี่ย โดนปั่นจนหลอนไปหมดแล้ว
โอ้โห
โดนปั่นจนหลอนไปหมด
ไม่งั้นพี่ต้องคิดว่าพี่เป็นคนไม่น่าเชื่อถือสุดๆพี่เป็นคนไม่น่าเชื่อถือสุดๆเลย
แกงเชื่อพี่เหอะพี่ขอร้อง
พี่ไม่รู้คนเดียวแต่มาพูดเอาหลังจะผิดไปสองสามทีนะ
ไม่ พี่เชื่อไหมให้ผมมองหน้าผมมองหน้าพี่ตั๊กผมยังเชื่อมากกว่าหน้าพี่เลย โอ้โห
เอออ่ะแต่คุณได้มากกว่าเขาหนึ่งแต้มครับได้ไปสี่นะครับนำไปแล้วเจ็ดต่อห
เอาได้ดิ เออมันต้องงี้ดิ
ก
ไม่แต่ผมชอบแม่เบี้ยผมนะ
ทำไมอ่ะ
เรียงใหม่นู่นมันเรียงขึ้นบนบันไดนู่น
ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจครับไม่รู้เลยครับครับผม
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ เกมหน้าพวกคุณต้องใช้สมองจำของตัวเองจำของเพื่อนแล้วก็มาดูกันว่าใครจำได้มากกว่ากันนะครับคะแนนสูงขึ้นเลยนะฮะมากับเกมตอบมาเป็นตับสักครู่เดียว
ต่อตาตั้งนี่ก็เป็นเกมที่ คือเรียกว่าใครไปคิดเป็นแน็กชาลีอะฮะคือผมว่าพี่บอยอะที่เห็นแบบเขาค่อยๆทำค่อยๆทำเนี่ย มันเป็นการบรีฟระหว่างทีมของเราไปสู่ตัวเขาบอกว่าให้เขาทำช้าๆหน่อยเดี๋ยวอีกทีมนึงอะจะตามเราไม่ทันเดี๋ยวจะหาว่ารังแกกันซะมากกว่าอะไรเงี้ย